รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการสาระพันข่าวครับก่อนข้าวมื้อเที่ยงทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมงหรือ TNN 24 แห่งนี้ครับวันนี้ผมเทพสิทธิ์ครับ
ค่ะและดิฉันณัฐชานะคะที่จะนำเรื่องราวต่างๆในรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะว่ามีข่าวไหนที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ในกระแสนะคะก็จะหยิบยกนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะว่าแต่ว่าในวันนี้นะคะไฮไลท์ของข่าวจะเป็นอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน กว่า 30 ปีของประสบการณ์มาตรฐานบริการและความไว้วางใจวสุธาอิมพอร์ตทางเลือกเพื่อรถหรูสำหรับคนเลือกรถ
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
กับราคาที่ท้าให้ลอง
นี่คือชีวิต นี่คือความฝัน กับสิ่งที่วาดหวังที่กำลังรอคอย หยุดนิ่งชีวิต แดดดินแห้งแล้งกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแสนยากแค้นทุกตรง แต่ที่บนฟากฟ้า ยังคงมีเรื่องราวพ่อเปลี่ยนเอง
ฝนหลวง น้ำพระราชหฤทัย คืนชีวิตให้คนไทยทุกคน โดย East Water Group
ครับคุณผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับเรื่องของ
ค่ะ
Six Party Talk เรียกว่ามีการพูดคุยระหว่าง 6 ฝ่ายด้วยกันก็เรียก Six Party Talk
อืม
ก็มีจีนเกาหลีสหรัฐรัสเซีย ญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็เป็น 6 ประเทศนะครับเรื่องนี้มีความพยายามที่เรื่องของยุติเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์การสะสมอาวุธนิวเคลียร์
อืมค่ะ
โดยสหรัฐนี่จริงๆแล้วเป็นผู้ที่ริเริ่มเรื่องนี้ขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะให้เกาหลีเหนือเนี่ยยุติการสะสมอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองนะครับก็เลยดึงทั้ง
อืม ค่ะ
6 ประเทศที่มีผลกระทบมาเจรจาและรวมถึงประเทศที่เรียกว่ายังมีบารมีกับเกาหลีเหนือโดยเฉพาะจีนและรัสเซีย
อืมค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของอาหารเรื่องของ จะบอกว่า พลังงานที่ต้องใช้กันอย่างนี้แล้วกันนะ
อืม
เมื่อ 2551 เนี่ยยุติการพูดคุยไปหมดแล้วทีนี้สหรัฐก็อยากจะให้รื้อฟื้นแต่ก็ทดสอบความจริงใจก็บอกว่าการที่หยุดการให้ความช่วยเหลือทางด้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
กำลังจะรีซูมใหม่กำลังจะนำกลับมาให้ใหม่เพราะว่าประชาชนในเกาหลีเหนือเนี่ยมากกว่า
อืม
6 ล้านคน
ค่ะ
อดอยากอาหาร
โอ้
เขาเรียกว่า food starvation
ค่ะ
อดอยากอาหารเรียกว่าอาหารไม่พอทานว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะครับอย่างที่เราเห็นว่าคนเกาหลีบางกลุ่มนี้ก็จะผอมโซ
อืม
เหมือนอย่างที่เราเห็นในแอฟริกาเห็นไหมก็เนี่ยพวกที่เขาอดอาหารจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เขาก็จริงๆแล้วก็เป็นประเทศที่พยายามดิ้นรนเพื่อการต่อสู้
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างมาตรการเจรจาขึ้นมาถึงมีการเรื่องของผลิตสะสมอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นเพราะงั้นมันก็ไม่มีอะไรที่จะให้สหรัฐเนี่ยหันมาเจรจาด้วยนะเพราะนั้นก็ต้องสร้างมาตรการการต่อรองแล้วก็พยายามเข้าใจว่าเกาหลีนี่เองก็พยายามดิ้นรนเรื่องพวกนี้แต่ในขณะนี้มันต้องมีขีดจำกัดเพราะว่าเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันก็สามารถทำลายล้างนะครับแต่ถ้าบอกไปย้อนไปจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีใครมีอาวุธนิวเคลียร์มากเท่ากับสหรัฐและรัสเซียหรอก
ค่ะ อืม ไปต่อรองอืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ
สหรัฐก็คืออันดับหนึ่งนะครับก็หวังว่าการเจรจา
ค่ะ
6 ฝ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นได้แล้วก็มีผลที่ดีขึ้นและสะดวกเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับมากันเรื่องข่าวที่ต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็ระวังนะ
เป็นข่าวอะไรคะ
เคยเดี๋ยวนี้ไปจอดรถที่ไหนแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้นะจอดรถมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะ
อืม ทำไมคะ
เอ้ารู้ที่หรือเปล่าในลิทัวเนียเนี่ยเป็นประเทศที่แยกออกจากรัสเซีย
ค่ะ อ่า
นะประเทศที่แยกออกจากรัสเซียเขาเรียกว่าลิทัวเนีย
ค่ะ
ก็มีรถยนต์หรู Mercedes-Benz เนี่ยจอดไว้ข้างทางซึ่งเป็นเลนจอดทับเลนรถจักรยานเนี่ยสำหรับเลนจักรยาน
อืม อ๋อค่ะ
ปรากฏว่าในลิทัวเนียเนี่ยรัฐบาลไม่สนละจะเป็นรถอะไรไม่รู้ละเอารถหุ้มเกราะเนี่ยมาวิ่งเหยียบทับเลย
เหยียบเลยเหรอคะเหยียบรถเบนซ์เนี่ยนะคะ
ให้เป็นอุทาหรณ์เลยว่าอย่าจอดรถมั่ว
โอ้โห
เล่นงานแบบนี้ครับ
เด็ดขาดมาก
ไม่สนว่าเป็นรถอะไร
ค่ะ
โดยนายซูโอกัสออกมาเปิดเผยว่ามีรถยนต์หรูราคาแพงโรลส์รอยซ์เฟอร์รารี่ ต่างพามาจอดรถอย่างผิดกฎหมายบนทางจักรยาน เป็นทางที่ห้ามจอดรถ นายซูกัสบอกว่าการทำเช่นนี้ต้องการสื่อให้ชัดเจนว่า เพียงขอเรานั้นไม่ยอมให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายเช่นการจอดรถก็เรียกว่าพูดง่ายๆว่าถ้าภาษาแบบ
อืม ค่ะ
เชือดไก่ให้ลิงดู
อืม
เอาจริงเลยเหยียบทับรถหรูหมดเลย
เจ้าของรถของ เจ้าของรถร้องไห้
ไม่สนแล้วก็ถือว่าเขาไม่ผิดเพราะจอดในที่ที่ผิด
ค่ะ
จอดในที่ที่ห้ามจอดเพราะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นต้องระวังนะคุณผู้ชมไปจอดที่ที่ห้ามจอดอีกหน่อยกฎหมายไทยเอาบ้าง
เอารถถังมา
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้สายเป็นเรื่องแน่นอนเลย
ทับ ค่ะ
สำหรับบ้านเรานะ
ค่ะ
อ่ะ
เอาละค่ะมาถึงข่าวดีของเมืองไทยบ้างดีกว่านะคะเป็นเรื่องราวของวงการเภสัชไทยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยของเราเนี่ยทดลองผลิตวัคซีนไข้หวัด
อืม อืม
2009 เนี่ยสำเร็จแล้วเป็นชนิดพ่นทางจมูกนะคะแล้วก็ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นแห่งแรกด้วยนะคะซึ่งผลิตไว้
เออ
100,000 โดสนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลย
อืม อืม
โดยรายละเอียดเนี่ยนะคะก็บอกว่านายแพทย์วิชัยโชติวัฒน์นะคะเป็นประธานกรรมการองค์การเภสัชนะคะเปิดเผยว่าความสำเร็จของไทยในการทดลองวัคซีนไข้หวัด 2009 เนี่ยนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรนะคะ
อืม อืม อ่า
รวมไปถึงกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพแห่งชาตินะคะหรือว่าสสสนะคะแล้วก็สถาบันวิจัยจากรัสเซียนะคะ
อืม ครับ อ่า
นอกจากนี้ยังได้เงินทุนสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกนะคะ
อืม ครับ
องค์การเภสัชจำนวน 150 ล้านบาทนะคะ
อืม
ใช่แล้วก่อนหน้านี้นะคะในช่วงการทดลองเนี่ยก็มีการนำอาสาสมัคร 324 คนนะคะมาทดลองโดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มเด็กตั้งแต่อายุ 12 ปีถึง 18 ปีนะคะผู้ใหญ่ตั้งแต่ 18 ถึง 49 ปีนะคะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ 49 ปีขึ้นไปเนี่ย
อืม
พบว่าไม่มีใครที่เสียชีวิตเลยนะคะเพียงผลข้างเคียงอาจจะเป็นไข้เล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีตัวร้อนเมื่อยตัวอะไรเงี้ยเมื่อได้รับวัคซีนนี้เข้าไปค่ะ
อืม ครับ ก็เราถือว่าเป็นความสำเร็จขององค์การเภสัชกรรมและก็กระทรวงสาธารณสุขที่คิดค้นยาวัคซีนตัวนี้ขึ้นมานะครับเรื่องของไข้หวัด
ใช่ ค่ะ ค่ะ
2009
ในช่วงต่อไปค่ะเป็นเรื่องรู้ทันเหตุกับคุณปวีณานะคะว่าในวันนี้เนี่ยจะมีอุทาหรณ์เรื่องไหนที่หยิบยกนำมาเล่าเอาเป็นว่าเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะคะ สมัยที่ดิฉัน เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานสวัสดิการสังคมเนี่ย ตอนนั้นมันก็เกิดอุทกภัยทางภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลขาดิฉันก็จะให้โทรศัพท์ดิฉันแล้วก็บอกว่ามีประชาชนขอร้องทุกข์นั่นก็รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าพอดีมีเด็กนะอายุประมาณ 11-12 ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำพร้าพ่อแม่อยู่กับญาติแล้วก็เขาก็ ขายของในตลาดวันหนึ่งเนี่ย เงินหายไป 2,000 บาท ญาติๆก็คิดว่าเด็กคนนี้เอาไปนะคะตอนค่ำก็จึงได้สอบถามเด็กเด็กก็บอกไม่ได้เอาไปก็เฆี่ยนตีเด็กจนกระทั่งดึกแล้วเด็กก็ยังร้องไห้ก็โดนเฆี่ยนตีอยู่นะคะพวกชาวบ้านก็เดินเข้าไปบอกว่า อย่าทำร้ายเด็กเลยก็โดนว่าก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะไรต่างๆเนี่ย หลังจากนั้นสักประมาณ2 ยามตีหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนลากมีการลากอะไรก็ไม่ทราบสิ่งของเนี่ยไปที่ ตรงชายทะเลนะคะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรพอวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าทราบว่าเด็กคนนี้เป็นศพไปแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย ศพขณะนี้เดี๋ยวสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยจะเผาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เขาก็สงสารเด็กก็ต้องการให้ความเป็นธรรมนั่นก็ถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันอยู่จังหวัดไหนเขาบอกเขาอยู่สุราษฎร์ธานีเนี่ยบอกเนี่ยก็อยู่สุราษฎร์ธานีเหมือนกันก็ตกใจว่าทำไมเรามาอยู่ที่เดียวกันหลังจากนั้นเขาก็เดินทางมานั่นก็ถามว่าที่วัดเนี่ยที่จะเผานะคะที่เก็บศพเด็กอยู่ที่ไหนก็ไม่ไกลจากที่นั่นประมาณสัก15 นาทีเช่นเดียวกันดิฉันจึงโทรศัพท์ไปหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะคะให้อายัดการเผาศพแล้วก็นำศพมาพิสูจน์ถึงสถาบันนิติเวชกรมตำรวจนะคะพอวันรุ่งขึ้นสอบถามก็ปรากฏว่า เด็กเนี่ยสภาพเด็กเนี่ยถูกเฆี่ยนตีคือแผ่นหลังเนี่ยนะคะมีเลือดออกมีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะร่างกายแล้วก็ในปอดของเด็กเนี่ยก็มี เศษนะคะเศษหญ้าเศษตะไคร่น้ำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นทางสถาบันนิติเวชกรมตำรวจก็สันนิษฐานว่า เด็กเนี่ยน่าจะ โดนทำร้ายนะคะโดนตีด้วยแล้วทำร้ายแล้วก็ไปเสียชีวิตในน้ำก็คือการที่ก่อนที่ทำร้ายเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตแต่ว่าโดนลากไปแล้วก็ไปจมน้ำตายดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องที่ได้แจ้งเบาะแสแล้วก็เป็นหูเป็นตาช่วยเหลือสังคมเช่นนี้นะคะนั่นถือว่าการมีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมเนี่ยทุกๆคนต้องช่วยกันมิฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะนะคะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพวกนี้ได้แล้วก็ปล่อยคนชั่วให้ลอยนวลได้ค่ะ
สิ่งที่คุณไม่คาดคิด กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง ที่ห้างแว่นท็อปเจริญถึง 31 สิงหาคมนี้
ที่นี่ My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 จุดเริ่มต้นความอบอุ่นที่เรียบง่าย ทุกพื้นที่มอบความสุขและตอบรับทุกความต้องการของคุณทำให้ความหมายของบ้านดูยิ่งใหญ่ขึ้น ที่นี่ไม่เป็นเพียงบ้าน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณบนทำเลแห่งอนาคต My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 ราคาเริ่มต้น 2,600,000 บาท โทร
582951 หนึ่งในโครงการคุณภาพจาก Everland
สู่สุนทรียภาพเพื่อการขับขี่กับยนตกรรมนำเข้าใหม่วสุธาอิมพอร์ตนำเข้ารถหรูกับราคาที่โดนใจ
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
วันนี้ที่โชว์รูม ครับชมรู้ทันเหตุกับคุณปวีณาไปแล้วเราก็อยากจะแนะนำหนังสือเรื่องของคนไข้ไร้กว่าที่คิดก็จะน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่มีไว้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ
ค่ะ
แล้วเรารายได้ทุกบาททุกสตางค์นั้นเราก็จะนำเข้าสู่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพื่อช่วยเหลือคนอีกมากครับทุกวันนี้ก็มีเคสมีกรณีที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาไม่ต่ำกว่า 15-20 กรณีนะครับที่เข้ามาที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะติ
ค่ะ ค่ะมาที่ข่าวแปลกๆบ้างดีกว่านะคะเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจทั่วโลกเลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของสตรีชาวอิหร่านค่ะที่มีชื่อว่าอามาเน่ บาลามีนะคะเป็นสตรีที่เขาต้องประสบชะตากรรมในเรื่องของโลกมืดก็คือตาบอดนั่นเองนะคะ
อืม อืม อืม
หลังจากที่ถูกนายมาจิตโมฮาวาดีนะคะสาดน้ำกรดใส่ใบหน้าของเขาจนเสียโฉมแล้วก็ทำให้ตาบอดนะคะซึ่ง
อืม ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดมาจากว่านายฮาจิตเนี่ยไปขอแต่งงานแล้วเธอก็ปฏิเสธไม่อยากแต่งงานด้วยก็เกิดความแค้นใจก็เลยสาดน้ำกรดใส่เลยจนตาบอดเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะ
อืม ครับ
ให้อภัย
อืม
ชายคนดังกล่าวนะคะโดยไม่ต้องถูกลงโทษโดยกฎหมายของอิหร่านนะคะซึ่งกฎหมายของอิหร่านเนี่ยก็คือกฎหมายกีซอนนะคะคือในข้อกฎหมายเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถที่จะเรียกร้องโทษประหารชีวิตให้กับผู้ที่ก่อเหตุเช่นเดียวกันหรือว่าจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อที่จะมาทดแทนอย่างไรก็ตามนะคะเธอได้ใช้ความพยายามเนี่ย7
อืม
ปีตอนแรกคืออยากจะเอาผิดกับชายผู้นี้แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็บอกว่าให้อภัยดีกว่า
อืม อืม
ก็เลยทำให้อัยการสูงสุดของกรุงเตหะรานเนี่ยออกมาชื่นชมในความตัดสินใจของเธอนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเธอก็เลย เปลี่ยนทิศทางความคิดไปว่าเอ้ยงั้นเรียกเป็นเงินทดแทนดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอต้องหมดเงิน
อืม
ในการรักษาตาของเธอเนี่ยไปถึง6,500,000 บาทถ้าตีเป็นเงินไทย
ครับ อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ เศร้าเป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจเธออย่างยิ่งนะเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีก็คงจะเป็นผู้หญิงสวย
ค่ะ ใช่
แล้วก็ถูกผู้ชายขอแต่งงานถูกปฏิเสธผู้ชายถูกปฏิเสธ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำร้ายเธอถึงกับต้องตาบอดและเสียโฉมเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นความโหดเหี้ยมนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงเขาไม่รักเนี่ยผมว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะ
จริงค่ะ
ก็ไม่ได้ใจเขาเพราะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ คู่เวรคู่กรรมหรือว่าคู่ที่ดี
ควรค่ะ อืม
คู่สร้างคู่สมก็ว่าได้ไม่ต้องบอกคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมจริงๆแล้วถ้าเราก็ไปเจอเนื้อคู่จริงๆถ้าไม่ใช่เนื้อคู่เนี่ยยังไงก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับความเป็นจริง
ใช่ต้องยอมรับ
และถ้าไปทำร้ายสุภาพสตรีเหล่านี้ต้องเห็นใจต้องจริงแต่ยังดีนะที่เธอเป็นคนที่น่ารัก
ค่ะ ใช
ที่มี่นิสัยเรียกว่า
ให้อภัย
รู้จักให้อภัยทั้งที่เธอต้องสูญเสียตาทั้งสองข้างและก็สูญเสียโฉมด้วยโอ้นี่ก็ถือว่าต้องยอมรับความเป็นวีรบุรุษของสตรีผู้นี้จริงๆของอิหร่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
มาแต่ถ้าจะขอคอมเมนต์เรื่องกีซอสเนี่ยโอ้เป็นกฎหมายที่รุนแรงมากเรียกว่า
ค่ะ มือตาต่อตาฟันต่อฟัน
ตาต่อตาฟันต่อฟันก็คือว่าถ้าไปทำเขาตาบอดก็ต้องถูกอีกฝ่ายทำให้ตาบอดเหมือนกันโอ้โหก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า
ทำให้ตาบอด ใช่ค่ะ
จองเวรจองกรรมกันไม่สิ้นสุด
ไม่สิ้นสุดอืม
นะวันนี้ก็เป็นเรื่องถ้าทางศาสนาก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะศาสนาพุทธอยู่แล้วเนี่ย กฎแห่งกรรมมีอยู่แล้วนะครับให้อภัยกันและแน่นอนคนที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยหรือคนที่เป็นผู้กระทำเนี่ยผู้ที่เป็นกระทำเขาเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องได้รับโทษอยู่แล้ว
ใช่
เรียกว่ากรรมมันตามทันสมัยนี้ไม่ต้องคิดว่าจะหนีกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
กรรมเนี่ยตามคุณทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยคุณต้องได้รับผล
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเชื่อศาสนาพุทธก็เป็นกฎแห่งกรรมแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อได้กว่า
ค่ะ ค่ะ
2,500 ปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เป็นศาสนาที่เรียกว่าเราเชื่อว่าทำให้เกิดสันติสุขได้ภายในโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเห็นใจการแก้แค้นกันมันก็การเป็นการจองเวรจองกรรมกันไม่สิ้นสุด
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องที่ไม่ดีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็วิจารณ์ในเรื่องของสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับถ้าบอกว่ามาดูเรื่องของประเทศพม่าบ้างหรือสหภาพพม่าเนี่ย
อืม ค่ะ
Union of Myanmar เนี่ยเขาเรียกองซานซูจีเขาก็มีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเต็งเส่งของพม่า
ค่ะ อืมค่ะ
บอกว่าให้เลิกรบกับพวกชนกลุ่มน้อยสักทีเพราะนั้น ไม่อย่างนั้นก็หมายความว่าไม่มีทางที่จะ
สงบ
สร้างความปรองดองในชาติให้เกิดขึ้นได้เพราะเรารู้ว่าชนกลุ่มน้อยในพม่าเนี่ยมีมากเหลือเกิน
อืมค่ะ อืม
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเดียวเป็นร้อยๆกลุ่มแล้วมั้ง
ค่ะ
ฉะนั้นการที่จะไปต่อกรไปสู้รบรัฐบาลก็เรียกว่าต้องเปลืองแรงเปลืองทรัพยากรเปลืองงบประมาณ
ใช่
แล้วก็พูดจริงๆว่ามันเหมือนการรบกับกองโจรมันไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
มันเขาบอกให้หยุดรบและสร้างความสมานฉันท์ปรองดองกันทีประเทศชาติจะได้ไปได้เดินหน้าไปได้เดินหน้าได้ว่างั้นเถอะ
อืมค่ะ
ในการเรื่องของปัญหาการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศการทำให้ประชาชน มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะนั้นไอ้ความปรองดองนี่เป็นประการแรกเป็นด่านแรกที่จะต้องทำให้ผ่านพ้นจุดนี้ไปได้
ใช่ค่ะ
นี่คือของ มาตรการองซานซูจีที่เสนอต่อรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเต็งเส่งของพม่าก็รับเรื่องไว้นะครับก็หวังว่าพม่าคงจะไปสู่ถนนปรองดองกันได้สักที
ใช่ ค่ะ
นะเพราะปัจจุบันเนี่ย การไม่ยอมรับการเลือกตั้งซึ่งกันและกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำให้ความยอมรับซึ่งกันและกัน
อืม
ไปสู่จุดหมายหรือเป้าหมายที่ต้องการได้นะฮะ
ก็มาที่ข่าวต่อไปดีกว่านะคะเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าอินเทรนด์เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักเหลือเกินนะคะ
อืม อืม
โรคที่มากับฝนเนี่ยก็เป็นโรคไข้เลือดออกซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบาดหนักมากนะคะในกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเด็กนะคะซึ่งตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว13
อืม ครับ อืม
รายนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยยังมีคนที่
ครับ ครับ
ได้รับเชื้อเนี่ยอีกกว่า 20,000 คนนะคะซึ่งทางศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงสิริเพ็ญนะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า
อืมครับ
ไข้เลือดออกเนี่ยมี4สายพันธุ์นะคะ
อืม
โดยที่กลุ่มเด็กเล็กอายุ ต่ำกว่า1ปีแล้วก็กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยจะมีแนวโน้มในการที่จะได้รับเชื้อโรคเนี่ยมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะเพราะว่าในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะมีภูมิต้านทานที่ต่ำแล้วก็ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็จะมีแนวโน้มในการที่จะติดเชื้อเนี่ยเขาเรียกว่าติดเชื้อซ้ำเพราะว่าในตัวเองเนี่ยอาจจะมีเรื่อง
ครับ อ่าฮะอืม ครับ เออ ครับ
ของโรคที่ประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็ได้รับ
อืม
โรคอันนี้เข้ามาเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า
อืม
ร่างกายอ่อนแอก็ได้รับโรคง่ายนะคะ
เออ อืมอาการเป็นไงนะพี่
ก็คืออาการเขาก็บอกว่าให้สังเกตไว้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีไข้ขึ้นสูง2วันติดต่อกันเนี่ยให้สังเกตไว้ให้เขาเรียกว่าให้ประเมินไว้ก่อนเลยว่า
เออ ครับ อ่า อืม
อาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะแล้วก็ต้องรีบไปพบแพทย์ไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะวินิจฉัยต่อไปว่าเอ๊ะเป็นอะไร
โอ้ ครับ อืม อืม อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีว่างั้นเถอะอืม
ใช่ค่ะก็เป็นสาระดีๆจากสาระพันข่าวที่หยิบยกนำมาพูดคุยในวันนี้นะคะและในช่วงต่อไปค่ะเป็นเรื่องของข่าวบันเทิงซึ่ง
ครับ อืม
คาดว่าหลายๆคนก็คงติดตามรอคอยที่จะชมนะคะเอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
แตงโมออกมาเคลียร์ข่าวกับหนุ่มคาสโนวาวีว่าไม่มีอะไร แค่มีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน และเรื่องงานล้วนๆ ย้ำปุ๊กลุกไม่เข้าใจผิดแน่นอน ปัจจุบันปลงกับความรักจ้า
คือสนิทกันเหมือนเด็กผู้ชายสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เที่ยวกลุ่มเดียวกัน เพื่อนโมกับเพื่อนพี่วีเนี่ยมีอยู่ประมาณ7คนเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตลอด เหมือนเพื่อนผู้ชายสนิทกันซะมากกว่าในกลุ่มเนี่ยมีผู้หญิงอยู่แค่3คนเอง แล้วนอกนั้นก็เป็นผู้ชายหมดเลย แล้วก็นิสัยก็เป็นผู้ชายกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวเลยเพราะว่าน้องกับโมก็สนิทกันเหมือนกันนะคะ ถ่ายละครด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ประสบการณ์มันก็สอนให้เราได้รู้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็ยังไม่เจอผู้ชายที่ดีที่ใช่
อัปเดตความรักของปอย ตรีชฎากับหนุ่มเอ็ม และข่าวลือความสัมพันธ์กับหนุ่มออยธนานั้นจะเป็นจริงหรือไม่ เราไปฟังเธอชี้แจงกันค่ะ
จริง ๆ ตอนนี้ดีแล้วค่ะ ไม่จริงเลยค่ะ ในกองที่ปอยถ่ายหนังตอนนี้คือมีพี่ออยใช่ไหมคะ แล้วก็
อืม
ปอยเห็นแล้วค่ะว่ามีหนังสือเล่มนึงคือเหมือนพาดพิงชื่อปอยไปด้วยแต่จริง
อืม
ๆ แล้ว ก็คือปอยกับพี่ออยธนาก็เป็นพี่น้องกันค่ะ แล้วก็พี่ออยเองเขาก็แบบก็เห็นปอยเป็นแค่พี่น้องนะคะ
อื
ในกองก็สนิทกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สนิทถึงขนาดแบบว่า มีเบอร์โทรศัพท์ใช่คุยกันในกองเป็นแบบพี่น้องแบบพี่ออยเขาก็แบบเป็นสุภาพบุรุษนะคะอยู่ในกองเขาก็ช่วยดูแล take care ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๊กลุกเล่าถึงความสัมพันธ์ของเธอและวีรภาพกับของขวัญวันเกิดของเธอจากหนุ่มวี และล่าสุดกับข่าวฉาว หนุ่มวีควงสาวหยก จะทำให้รักของเธอมีปัญหาไหมนั้น เราไปฟังกันจ้า
ก็โอเคค่ะ ก็ไปกินข้าวกันกลุ่มใหญ่เป็นสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่วีก็เป็นหนุ่มหนึ่งหนุ่มในกลุ่มสาวๆ <laughs> ไม่นะคะ คือหนูไม่ได้ขออะไรเลยหนูแบบว่าหนูขอแค่ทุกๆวันสำคัญอะไรเงี้ยแบบมีการ์ดให้กันเพราะว่าจริงๆการ์ดมันเป็นอะไรที่เวลาเราเหนื่อยแล้วเราแบบเราอ่านเรารู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยค่ะพี่หยกน่ารักแล้วก็รู้จักกันสนิทกันไม่หรอกถ้าหนูว่าถ้ามีก็คือแบบเราสัมผัสได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็พี่หยกเนี่ยเป็นแบบผู้หญิงห้าวๆอะไรเงี้ยคือสไตล์พี่วีเขาจะคบแบบ สาวห้าวๆอย่างนี้อยู่แล้วพี่หยกพี่โมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนน่ารักแล้วก็เอ็นดูกับหนูเอ็นให้ความเอ็นดูกับหนูแล้วก็ให้ความเป็นกันเองแบบว่าต้อนรับเราเข้ามาในแบบในครอบครัวของกลุ่มเขาอย่างดีไม่นะคะ เพราะว่าตัวหนูเองกับพี่หยกเนี่ยก็คือเราคุยกันตลอดอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่อาจจะยากนิดนึงที่จะรู้สึกไม่ดีด้วยอะไรเงี้ย
วีรบุรุษทั้งในจอและนอกจอจริงๆสำหรับผู้พันเบิร์ดล่าสุดได้ช่วยชีวิตหญิงสาวและเด็กน้อย เหตุการณ์สุดระทึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในกองถ่ายทำพระนเรศวรครับผมไปถ่ายทำของสำนักงานกปรที่เขาหินซ้อน นะครับแล้วก็ระหว่างถ่ายทำสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่ฝายกั้นน้ำที่ห้วยเจ๊ก เขาหินซ้อนฉะเชิงเทรารปภ.ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าหัวหน้าครับผมสัมภาษณ์หัวหน้าศูนย์อยู่หัวหน้าครับเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขากำลังจะฆ่าตัวตาย แล้วผมก็มองดูแล้วเนี่ยก็ดูท่าทางเหมือนกับเขายืนร้องไห้อยู่เขาก็อุ้มลูกอยู่ครับสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มเดินลงไปในห้วยเจ๊ก เดินลึกลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นผมก็เอ้ยแล้วก็คุยกับเขาตะโกนคุยกันว่าเดี๋ยวขึ้นมาคุยกันก่อนครับไม่ตอบอะไรเลยนะแล้วก็ระหว่างคุยเนี่ยผมก็ถอดรองเท้าถอดถุงเท้าเอาอะไรถ้าไม่รีบยับยั้งเหตุก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเลยเถิดก็คือว่ากลัวว่าเขาจะลื่นแล้วก็มีลูกอุ้มลงไปด้วยแล้วลูกก็ร้องไห้แล้วผมก็เลยตัดสินใจลงไปเลยครับลงไปแล้วก็ไปอุ้มเด็กน่ะขึ้นมา
เปลี่ยนตัวเองมารับละคร comedy สำหรับหนุ่มวีวีรภาพ ไปดูบรรยากาศการทำงานของเขา และฟังเขาพูดเกี่ยวกับข่าวฉาวของตัวเองกับสาวแตงโมกันดีกว่าค่ะ
สนุกครับเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้เล่น comedy นานแล้วนะฮะแล้วนุ่นก็น่ารักมากเรื่องนี้แล้วก็นักแสดงท่านอื่นก็มีทั้งคุณเอมมี่คุณนิวคุณเติ้ลตะวันอะไรอย่างเงี้ยรับรองเรื่องนี้ สนุกแน่นอนครับสนิทกับน้องมานานแล้วครับน้องก็เหมือนผู้ชายเหมือนเด็กผู้ชายไม่มีอะไรเลยครับเข้าใจผิดครับประเด็นผิดครับ
ครับคุณผู้ชมก็ได้ชมข่าวสนุกเพลิดเพลินไปแล้วนะครับจากทีวีพูลไลฟ์ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับคุณพันธิพาสกุลใจพี่ติ๋งของเราครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้รายการสาระพันข่าวนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ทั้งนัทและคุณเทพสิทธิ์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ